얼굴 비슷하 다고 보인다고 그렇게 얘기하셨
เหมือนกันใกล้ๆ หน้าก็เห็นไหมล่ะ
어요. 두 분 얼굴 비 슷하다 고 하셨어요.
ตาเหมือนกันจมูกเวลายิ้มนี่ยิ้มนี่
เขามีไฝเหมือนกันด้วยนะ
จ้องตาหน่อยจ้องตาอีกที
눈 도 비슷하다 고.
เน่เน่เน่ดูจอม
เขามีไฝเหมือนกันด้วยนะตำแหน่ง
เอามีไฟเหมือนกันเหรอ
ที่เดียวกันที่เดียวกัน
เดียวกันเลยตำแหน่งเดียวกันเลย
ใช่แล้วแหละ
ไม่ใช่หรอกไฝแม่งใน
저도 사실 점이 작
TikTok มีประมาณ 4,000 คนอ่ะ
게 찰리처럼 작게 있는 데
ทำการบ้านมาตอนแรกอ่ะ
메이크업 하면 은 가 려 지기 때문에 그래
ตกลงไม่ใช่เหรอ
กูดูคนมีไฝที่เป็นเอาไว้เป็น
서 제가 한 번 더 찍 긴 해요.
ปกติไฝกามินจะเล็กเหมือนของพี่แน็กนะคะ
story อยู่ 4,000 กว่าคน
แต่ว่าพอดีแต่งหน้าแล้วเขาก็จะจิ้มเพิ่มนิดนึงให้เห็นชัดขึ้นนะคะ
อ่ะผมจะพูดเรื่องหนึ่งให้ใครไม่เชื่อเรื่องนี้ผมจะบอกให้มันเป็นอย่างนี้จริงๆคือต้องบอกว่าไอ้เรื่องผงเรื่องไฝเนี่ยไม่ต้องไปสำคัญอะไรมากๆเพราะว่า วันๆแต่ละคนคู่กันมันก็มีเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วสิ่งที่ผมจะบอกให้เพื่อนและเพื่อนฟังคำผมเลยผมจะเสกให้มันเป็นจริงให้ดูต่อจากนี้เพื่อนๆทุกคนจะเจอผู้หญิงและผู้ชายมีไฝตรงนี้กันอีกมากมายใน
อุ๊ยอะไรแวบๆอะไรแวบ
TikTok เพื่อนๆฟังคำผมไว้
เพราะอะไร
กูจะเพ่งกูทำให้ทุกอย่างเกิดขึ้นได้จริง
หรอ
ดู
ว้าว
ตั้งแต่วันนี้นะครับจบไลฟ์นี้เพื่อนๆถ่ายหรือตั้งแต่ตอนนี้เพื่อนๆถ่ายเพื่อนๆจะเจอคนมีไฝที่เดียวกับกามินอีกเป็น10เป็นร้อยคน จำคำผมไว้
ๆพี่ปูรีบไปเติม
จำคำผมไว้
ไม่เขามีแต่คนสวยๆปูเขามีแต่คนสวย
พี่ปูเข้าห้องแต่งหน้าเลยพี่ปูไปเติมมาก่อน
이거 진짜 바디로션.
เฮ้ย
พี่ปูให้ยืมก่อน
แต่เนื้อครีมหอมจริง
เนื้อครีมหอมจริง
เอาปากกาให้พี่ปูยืมก่อนแต้มไฝ
นี่เมื่อกี้สครับไปนะผิวนุ่มมากนะครับแล้วก็หอมมากๆนะฮะอันนี้พูดจริงๆเลย
อย่าลืมนะต่อจากนี้ใครเจอแล้วแคปแล้วมาคุยกันไลฟ์หน้าแล้วพวกคุณจะบอกว่าเยี่ยแม่งเจอแต่คนมีไฝตรงนี้ ตรงอื่นคุณจะไม่เจอเลยคุณจะเจอแต่ตรงนี้คุณจำคำไว้ผมเสกให้ทุกอย่างเป็นไปได้หมดนี่มาต่อไปเดี๋ยวคนแม่งด่ากูอีกเต็มเลยนี่ผมจะให้เนื้อครีมอ่ะผมไม่รู้จะอธิบายยังไงถ้ามันกินได้เนี่ยผมโคตรอยากกิน
ๆหายไปเลย
เนื้อมันดีมากไม่เคยเจอเนื้อ
เลยนะเจ๊
เดี๋ยวมันเหมือนบิงซู
แบบนี้มาก่อนเหมือนกัน
คือผมไม่รู้จะอธิบายยังไงว่าเนื้อครีมมันเป็นอย่างนี้เพื่อนๆดูนะ
เลยอ่ะ
คือมันจะเป็นอันนี้เป็นเนื้อครีมเนื้อบิงซูนะคะแล้ว feel มันเหมือนแบบพอมันลงผิวไปแล้วมันละลายอ่ะมันแตกตัวเป็นน้ำแล้วมันซึมไปเลยไม่เคยเจอเนื้อครีมแบบ
ใครบอกหลงเต้งเดี๋ยวดูเดี๋ยวดูเดี๋ยวดู
หยดลงใส่เท้าด้วย ไม่เคยเจอเนื้อครีมแบบนี้เหมือนกัน
เดี๋ยวดูเดี๋ยวดูเดี๋ยวดูสิ่งที่คุณจะเจอมันจะเป็นงั้นจริงๆนี่
มันเป็นน้ำจริง
เอาจริงคือควรใช้คู่กันกับสครับนะคะป้างแนะนำให้ซื้อตะกร้าหนึ่งนะคะที่เป็นสครับแล้วก็จะได้สบู่ไปด้วย1กล่องนะคะแล้วก็ซื้ออันเนี้ยแยกเพื่อนเช็คบิลอันนี้ก่อนเพื่อที่ว่าจะได้เก็บโค้ดส่วนลดจาก TikTok นะคะแล้วเพื่อนก็มาซื้อ body lotion เพิ่มแล้วก็เก็บโค้ดส่วนลดจาก TikTok
เฮ้ยแต่เนื้อมันดีจนผมไม่รู้จะอธิบายยังไง
ดีจริง
ๆเป็นน้ำเลยอ่ะ
ว่ามันแบบว่ามันแบบไอ้นี่จริง
ใช่
ใครด่าผมคุณเตรียมไปด่าได้เลยเดี๋ยวคุณจะเจอจริงผมไม่ได้พูดเล่นผมพูดอะไรเดี๋ยวเป็นงั้นหมดทุกอย่างอ่ะ
สีเล็บหวานแหววมากจริง
50,000 คนขอคนละแชร์นะครับแล้วแชร์เรื่องไอ้แน็กครับผม
ไปแล้วทุกคน
นี่การมินเขากำลังสครับให้ดูนะครับว่าเป็นยังไง
เนี่ยเป็นน้ำเลย
이거 하고 바르면 오 래 아, 그 설명 다 했어.
น้ำ ปกติอยู่บ้านกามินชอบ
อธิบายทีละคนค่ะว่า
โอเค
สครับอยู่แล้วปะคะ
มันอะไรยังไง
ตัว body scrub อันนี้นะคะพอเรา scrub ไปเนี่ยเนื้อมันจะกลายเป็นเนื้อเหมือนมาร์กน้ำนมแบบนี้นะคะ แล้วเราก็ทิ้งไว้สักแป๊บหนึ่ง5 ถึง 10 นาทีก็ได้นะคะแล้วค่อยล้างออกแล้วมันจะแบบผิวนุ่มเลยนะคะเพื่อนๆใช่มันไม่บาดผิวนะคะ
แต่มันไม่ได้เม็ดใหญ่บาดในผิวนะ
ตัวนี้
모 기 물렸어요.
อันนี้กามินโดนยุงกัดนะคะ
모기.
เอาจริงๆคือเนื้อสครับอันเนี้ยเหมาะมากสำหรับคือเพิ่งผ่านสงกรานต์มาไงคนไปตากแดดเล่นน้ำกันนะคะ อย่างฟางก็คือกลับมาแล้วก็คือเป็นสาวใต้ไปเลย ก็คือเหมาะมากกับการใช้สครับ
มันผสมขมิ้นอ่อนๆด้วยนะ
มันจะได้ผลัดเซลล์ผิวใช่ผลัดเซลล์ผิวที่มันตายแล้วออกไปนะคะ
섭.
นี่นะคะ ใครที่ซื้อสครับหนึ่งกระปุกแบบนี้นะคะ จะได้สบู่ไปด้วยนะคะหนึ่งกล่อง ใครที่ซื้อสครับสองกระปุกก็ได้สบู่ไปเลยนะคะสองกล่อง
ผมข้องใจเนื้อครีมอ่ะมันดีมากอ่ะ
ไม่เคยเจอเนื้อครีมแบบนี้เหมือนกัน
เนื้อครีมแบบว่าคือแจ็คลองแกะให้เพื่อนๆดูไม่ใช่ลองแต้มให้เขาดูว่าอธิบายว่า
ไม่
เป็นน้ำน้องแน็ก
มันเป็นเนื้อครีมที่มันเป็นแบบ
แต่
มันเหมือนน้ำที่จับตัวเป็นก้อน
ใช่
ดูนะฮะเนื้อครีมนะ
เขาทำยังไง
มัน
ครับ
วะ
feel เหมือนมันบดเหมือนกันนะ
นี่มึงจะไม่ทักไฝกูเลยใช่ไหมเนี่ย
แต่ว่ามัน
กูสาไปแต้มมาให้มึงนะ
อ๋อ
เออเป็นไงเอาจะไปทักโอเคโอเค
อย่าไปทักอย่าไปทักอย่าทักปล่อยผ่านไป คือเนื้อครีมอ่ะมันแบบไม่เข้าใจจริงๆอ่ะ
ใช่ มันนุ่มมาก
มันนุ่มมาก
อันนี้เป็นเนื้อครีมเนื้อบิงซู
คือถ้าได้ครีมทาหน้าที่เป็นเนื้อนี้คงดีมากนะมันแบบ
ซึมไปเลยใช่
โบ๊ะแบบโบ๊ะบึม
ไม่แต่ที่ข้องใจสุดคือเนี่ย กินทำไม <laughs> กินทำไม <laughs> มัน
ไม่กูกินไม่เท่าไหร่เขากินตามทำไมนั่นแหละชอบชิมตอนแรกอาหารหมารู้ป่ะผมบอกให้เรื่องอาหารหมาผมไม่กล้ากินเพราะเขาดุผมจริงเรื่องว่าห้ามกินอาหารหมาแบบเขาไม่ให้เล่นครีมหรือเอาผงซักฟอกมาสาหัวอะไรพวกนี้แล้วเขาดุผมจริงเรื่องว่าอย่ากินอาหารหมาอะไรเงี้ยแต่เขาคงปรับสภาพตามอะครับแล้วก็กินอาหารหมาแทนผมไปละ
เนื้อมัน เนื้อมันหายไปเลยเพื่อนๆ
มึงกูว่ากูอ่ะเหมาะกับพวกอาหารหมาว่ะไม่
จะกินมั้ยล่ะเพื่อน
มีไหม
มีอาหารแมวเปียกด้วย
อันนี้แม่งเหมือนโรตีไงไม่รู้เลยไส้ครีมนะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ใช่ป่ะ
โรตีไส้ครีมนะครับวันนี้กดที่ตะกร้าได้เลย คือผมไม่รู้จริงๆว่าจะอธิบายเพื่อนๆยังไงว่าให้ลองอันเนี้ย
แต่เนื้อมันดีจริง
바디로션 발라주세요, 찰리.
ช่วยทาโลชั่นให้หน่อยค่ะพี่แน็ก
อ่ะคุณชาลีทา
ผักเยอะๆเลยผักเยอะๆ
ชาลีทาแล้วก็
ผมอะ
부드러워, 부드러워요, 부드러워 요.
นุ่มมากเลยนะ
소 프트,
อ๋
คะนุ่มมาก
소프트, 소프
เข้าไปทาตอนไหนวะ
อเพื่อนๆอย่าลืมไปกดตะกร้า
트. 쓰 여
ๆเมื่อกี้ไป
แล้วก็กดจ่ายตังค์
요 나
ให้พี่แน็
กันด้วยนะค
카จ่ายตังด้วย
กทาให้เมื่อกี้เพิ่ง
ะ
นะคะ
ล้างสครับออก
เพื่อนๆดูนะครับว่าเนื้อผมไม่รู้จะอธิบายจริงๆยังไงว่าแบบว่าเนี่ย
เฮ้ยมันนุ่มจริง
แล้วมันนุ่มมากนุ่
ไม่รู้ว่าตอนนี้เจ๊ปูทาเต็มตัวแล้ว
มนุ่มจนตกกระจายอ่ะมันเหมือนน้ำที่แบบละลายไปละลายไปละลายไปในนี้เลยอ่ะ
ว้าวใช่ มันถึงเป็นเนื้อบิงซูไงพอมันโดน
약
어 때
ผิวปุ๊บแล้ว
너무
요? 부드 러워요?
มันละลายไปเลยค่ะ
ดูดิ
นุ่มไหมคะพี่
제 피부 부드러워 요?
จาก 350 ตอนนี้เหลือ
ผิวเขานุ่มไหมคะพี่แน็ก
นุ่มลื่นมาก
228 บาทเท่านั้นเองนะคะ
ต้องจดจำเอาไว้เนี่ย
หอมหน่อยหอมตั้งแต่ลูกหอมเลยหอม
เพื่อนๆตัวโลชั่นบิงซูอ่ะ
ราคานี้ได้แค่ 300 บาทเท่านั้นนะ
หอมดิ
찰 리 꼭 기억해주세요.
คะ
잊으면 안 돼 요.
หอมดิชาลี
ต้องจำไว้นะคะพี่แน็กห้ามลืมเด็ดขาด
จำไว้ครับจำไว้จำไว้ฉันก็สัญญา
โอ้
จะ จำทุกเรื่องราวตลอดไป ไม่ว่าร้ายหรือดีสุขหรือทุกข์ใจ
ทุกใจ
ฉันจะทบทวน เฮ้ยชอบ
เนื้อครีมดีจริง
ชอบจริงๆ
จาก 350 ตอนนี้เหลือแค่ 288 นะคะ ได้แค่ 300 บ้านนะคะเพื่อน
อยากให้มาทาแบบครีมมันมีครีมทาหน้าที่เป็น
200 228นะคะ
แม่
จาก 350 นะคะ
พี่เปิ้ลพี่ชื่อเหมือนแม่ผมแล้วหน้าเหมือนแม่ผม
เหมือนจริง
พี่หน้าแก่เหมือนแม่
ไม่
ใช่
แก่แม่ผมจริง
ชื่อเหมือนแล้วก็หน้าเหมือนด้วย
จริงเหรอ
제형이 진짜 부드러워요.
แม่
진짜.
ตัวเนื้อสัมผัสดีมากจริงๆนะคะนุ่มมากๆเลย
그리 고 진짜 그냥 이거 써봐야 알아요.
ต้องลองใช้ถึงจะรู้นะคะ
진짜 후회 안 하실 거예요.
ขอบคุณทุกคนที่ลองกดสั่งกันจริงๆนะเพราะ
꼭 한 번씩 써 보세요, 여러 분.
ใครกดสั่งไปไม่ผิดหวังแน่นอนนะ
ว่าเนื้อครีมดี
ดีจริงครับดี
คะ
เนื้อเป็นแบบนี้ดีมาก
จริง
เนื้อแบบอธิบายไม่ถูกว่าดียังไงเรามาเล่าเรื่องตอนเด็กๆ
จริง
จริงๆ
บ้างดีกว่าแจ็ค
เออดีกว่านะมา
ตั้งแต่
อ่ะไอ้แจ็คกำลังนั่งพอดีเลยแล้วก็โดนเรียกเล่าเรื่อง
เอาจริงๆตั้งแต่ขายมาเนี่ย
เอายัง
ๆยังไม่เคยเจอเนื้อแบบนี้
เฮ้ยผมบอกให้ว่านี่เป็นเนื้อครีมแรกที่ผมเคยเจอ
จริง
เพราะอะไรครับ
บิงซูโลชั่น
ๆจริงๆ
บิงซูโลชั่น
เป็นยังไง
เป็นยังไงเป็นอย่างนี้ผมจะบอกให้ว่า
หอม
นี่ผมทาเป็น100 ครั้งเนี่ยมันยังซึมเข้าไปเลยทาไปหลายครั้งแล้วเป็น10 ครั้งแล้ว
มันทำให้เราอยากทาเรื่อยๆเนอะ
มัน
มันทำให้เราอยากกินด้วย
เอ้ย
มันทำให้เราอยากทาเรื่อย
คือผมข้องใจแล้วเนี่ยว่าเขา
เนื้อมัน
เอาอะไรมาใส่แบบว่ามันเป็นนี้คือ
ๆมันเหมือนมันบดเลยอ่ะ
ทุกคน คาเลนดูลาคาเลนดูลาบิงซูโลชั่นเนื้อบิงซูใช้เพียวหรือผสมโลชั่นทั่วไปกระปุกละ228บาททุกคนซื้อเยอะๆนะคะ
อ๋อ
꼭 세 트 로
เพื่อนๆกดตะกร้ากันใหญ่เลยค่ะ
같이 사보 고 세 트 선물로 정말 선물해도 정말 그 받는 사람도 하는 사람도 기분 좋을 것 같아요.
แนะนำให้ซื้อเป็นเซตด้วยนะคะ แล้วก็ หรือว่าซื้อไปฝากเป็นของขวัญให้ก็ดีเหมือนกันนะคะ แนะนำมากๆเลย
วันนี้เป็นไลฟ์สุดท้ายของน้องแล้วนะ
ให้คุณพูดไป คือไม่บอกเพื่อนๆไม่ต้องตกใจนะเพราะว่าตอนนี้มีเวลาที่เราไลฟ์เร็วจะมีข้อความมาหาผมเยอะมากว่าแบบว่าไม่รู้เรื่องเวลาไลฟ์แล้วก็คือแบบหลายคนกำลังตอนนี้ยังนั่งรถอยู่เลยยังนั่ง
ไม่เตือน
เออ
รถติดกลับบ้านอยู่หลายคนมากๆเลยนะครับ
ใช่
일찍 약간 일찍 라이브 시작 해서
เพราะว่าผมจะเป็นคนรับข้อมูลเยอะสุดคือแต่ละคนจะส่งมาแบบเฮ้ยพี่ยังนั่งรถอยู่เลยยังไม่อะไรเงี้ยก็ต้องแบบว่าหลายคนตอนนี้ยังเพิ่งเลิกงานหรือบางคนเนี่ยยังไม่ออกจากที่ทำงานเลยนะครับเวลานี้
모든 많은 사 람들이 몰라가 지 고 그런 얘기를 하셨어요. 그래가 지고 양 해 부탁 드리 고 뭐 그 런 얘기를
การบินกี่โมงครับ
ไม่บอก
เพื่อนๆคะจะบอกว่าตัว body lotion อันนี้นะคะ ช่วยได้ดีมากนะคะสำหรับที่แบบ
ไงบ้าง
ใครไปเล่นสงกรานต์มาใช่ไหมคะ หรือใครที่มีแบบว่าผิวแตกลายนะคะ ช่วยได้ดีมากเพราะว่าตัวเนื้อโลชั่นคือเขาซึมง่ายซึมไวสั่งดีซึมดีมากเลยนะคะ
확인 못 하 냐 뭐 그런 얘기.
ใครดูในรถไม่ปวดตาผมอยากรู้
โปรโมชั่นสครับหนึ่งกระปุกได้สบู่หนึ่งกล่อง290บาทสครับสองกระปุกได้สองกล่อง 550บาททุกคนซื้อเยอะๆนะคะ
เซ็ตผมได้ด้วย ฟางเหยียบตีน ผมชอบอ่ะผมชอบเนื้อครีมมันมากอ่ะผมไม่รู้
จริงๆเราอย่าเผลอกินก็พอ
อธิบายยังไง
โปรโมชั่นสครับห้ากระปุกได้สบู่ห้ากล่อง1,250บาทสครับ10กระปุกได้สบู่10กล่อง
หลอกจับมือสาวก็ไม่บอก
2,300บาททุกคนซื้อเยอะๆนะคะ
ทายันคอแล้วตอนเนี้ย
คนท้องใช้ได้ไหมคนท้อง
ได้คนท้อง
ใช่เปล่าเอา100%
ไม่รู้
เจ๊ท้องเจ๊ก็บอกดิใช้ได้เปล่า
พี่ปูท้องเหรอ
พี่ปูบอกว่าตอนนี้ไม่มีหมอนะ
ไม่แต่ว่าไอโลชั่นตัวเนี้ยเหมาะมากสำหรับคนที่แบบว่ามีรอยแตกลายนะคะ หรือว่าผิวแบบผิวไหม้จากการโดนแดดมาอะไรอย่างเงี้ย คุณแม่หลังคลอดใช้ได้เพราะมันซึมไวมาก
ผมอยากรู้ว่า
근데 이거 정말 하나 아니고 다 여러 개 좀 사서
สบายไหม
충분히 계속 계속 쓰면은 좋을 것 같고 그리고 뭐 아니면 하나를 먼저 사보고 분명 진짜 좋아서 또 다시 재구매할 것 같아요. 저 같아도. 그러니까 꼭 하나씩은 사서 꼭 써보시길 바라고 그리고 좀 여유가 되신다면은 이게 이제 그 프로모션으로 구매해 보시면 더 좋은 찬스 기회로 받아보실 수 있습니다.
ก็อยากจะแนะนำให้ซื้อกันเยอะๆนะคะ เพราะว่าราคาถูกจริงนะคะ แล้วก็แต่ถ้าใครที่ยังไม่มั่นใจให้ลองซื้อกันคนละชิ้น 2 ชิ้นไปลองก่อน แล้วก็ เดี๋ยวก็กลับมาซื้อใหม่แน่นอนนะคะ กามินรับรองเลย แล้วก็สำหรับใครที่แบบว่ามีกำลังทรัพย์นะคะ ก็แนะนำให้ซื้อเป็นโปรโมชั่นหลาย ๆ ขวดไปแบ่งกันก็ได้นะคะ
โปรโมชั่นสครับ5กระปุกได้สบู่5กล่อง 1,250 บาทสครับ10กระปุกได้สบู่10กล่อง2,300 บาทโปรโมชั่นสครับ30กระปุกได้สบู่30กล่องได้โปโลไลท์พร้อมลายเซ็น
แจ็ค
6,000 บาท
คนถามว่าทำไมมึงเหมือนใจแอนจัง
ยูขายเก่งกว่าเจ๊อีก
แนะนำโปรโมชั่นสครับ 30 อันแถมได้สบู่อีก 30 อันนะคะ แค่ 5,400 เองตกอันละแค่100กว่าบาทเอง
수 있을 텐데
เก่งมาก
그래도 해석해주는
ใครสอนยูขายยูขายของเก่งแน็กสอนใช่ไหม
กามินบอกว่าถ้าพูดเป็นภาษาเกาหลีก็เก่งอยู่แล้วนะคะ
Baby.
Yes, I'm baby.
Yes, baby.
I'm not อันตราย
Yes.
เพื่อนๆคะตะกร้าที่ปักหมุดอยู่ตอนนี้นะคะ จาก 6,000 บาทนะคะ เหลือ 5,400 บาทนะคะ 30 กระปุกนะคะ เหลือกระปุกละ 380 บาทเองนะคะ ตกกระปุกละ 180 เนี่ย อันเนี้ย
ซื้อกระปุกเดียว39
ได้สบู่ไปด้วย
คนถามว่าทำไมมึงเหมือนใจแอน
ใช่
จริงเหรอ
ได้
ไปตอบเขาหน่อยดิ
ไอยูกัน
เพื่อนอย่าลืมไปเก็บโค้ด TikTok กันนะคะ
เอาไหมขายเสื้อเอาไหม
วันเซล10 20 บาท
ใช่เพื่อนๆจะบอกว่า
ให้
สบู่อะสบู่หอมมาก หอมเหมือนลูกอมอ่ะ หนูเลยไม่แปลกใจว่าทำไมเขามันน่ากินมาก
พี่ปูเอาใช้อยู่ คือ
พี่ปูเลย
เป็นไงพี่ปูใช้แล้วเป็นไง
พี่ปูจากผิวหยาบกร้านตอนนี้ก็หนักมากขึ้นไม่ใช่สวยมากขึ้น
ใช่ หอมมาก
กลิ่นหอมสดชื่นนะคะ เหมือนกินวิตามินเลย
비누 는 프로모션으로 사게 됐을 때도 진짜
ไอ้แน็กไม่อยู่แล้วนายจะบอกให้ยูอ่ะต้องแต่งงานกับไอ้แน็กไอ้แน็กมีที่ดินเยอะ
찰리랑 꼭 결혼해야 된다 고 땅이 많아가 지고
มันรวยมันรวยแต่งกับมันเลย
엄청 부자라고 꼭 결혼해야 된대요.
แล้วมันน่ะชอบ you มันน่ะชอบ you มันเคยโทรบอก
어차 피 찰리가 가민님 좋아하니까 꼭 결혼.
เพราะว่าตอนสัมภาษณ์ในแฉไงมันบอกว่ามันคุยกับคนหนึ่งอยู่
เขาวางแผนแล้วเขาวางแผนแล้ว
인터뷰 할 때도 막 친구
เคยคุย แล้วมันก็บอกว่า
เอาอีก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 แน็กยังไม่มา
분들이 랑 엄청 좋
มาอีกมาอีกเร็วเร็วเร็ว
เร็วเร็วเร็ว
แล้วมันชอบ
어,
you กลับเกาหลีแล้ว you ต้องมานี่นะ
그리고 한 국 갔다가 꼭 태국에 다
ค่ะ
แล้วบอกเลย
시 와야 된 다고 하셨어 요.
무 조건 아 근데 걱정 안 하셔도 되고 한국에서 일 정리하고 오랫동
ว่า
สมบัติมันเยอะสมบัติมันเยอะ
안 있을 예 정으로
สมบัติมันเยอะ
เอาอีกเอาอีกมีอะไรมาล่ออีกเอาอีก
돈 엄 청 많고 땅도 많 고 집 도 많 고
มันมีรถหลายคันมันมีเครื่องบินมีบ้าน
I know, I know, 찰리, 찰 리, many, many home and many 땅, 땅, 땅 뭐라고 하죠?
30 กระปุกมีจำนวน จำกัดแค่ 10 บ้าน
ตั้งคืออะไร
땅이 많은 것 도 알 고 있는
ที่ดินนะคะ
ไปแล้ว5 เหลืออีก
데
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
제가 바라는 거는 조금만 이렇게 좀
ไลฟ์เลยคุณไลฟ์เลยคุณขายหน่อยไป
축소 그 많은 것들 을 축소 하 고
นินทาอะไรบอกกูมาดิ
그러니 까
กูไม่ได้นินทามึง
ยอดพุ่งเลยอ่ะยอดพุ่งเลยอ่ะ
돈 을 모았으면 좋겠어요. 그냥 다 쓰지 말고.
อยากให้พี่แน็กแบบเก็บตังค์บ้างอย่าใช้หมดในครั้งเดียวอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็เหมือนอย่าซื้อกระจายให้รวมๆเข้ามาเป็น่ก้อนใหญ่ๆเอที่ใหญ่ๆอะไรแบบนี้นะคะ
เออคุณแน็ก ใช
미래를 위해 서 돈을 꼭 좀 모았으면 좋겠어요.
เพื่ออนาคตนะคะ แล้วก็อยากให้เก็บเงินเพื่ออนาคต
เพื่ออนาคตของ
กามิน
เออ
가민님 을 위해 서
ไม่เราอะต้องหาคนที่มาช่วย manage แล้วไงเรามีคนช่วย
ไม่
manage แล้ว
คือไอ้เรื่อง
여기 잭 MVP.
เนี้ยเถียงกันบ่อยมากแต่ผมจะบอกให้ว่ามันเป็นความสุขของแต่ละคนหรือผมตอบง่ายๆเงินผมเหลือเยอะเกินนะผมเลย
เอ
돈이
ซื้อเยอะไป
อ
넘쳐가지고.